ครับกะสวัสดีครับ เอฟ ซี สุขุสุคนคือกันนะครับนะมื้อนี้ก็มาพ้อกันด้วยกันนะครับเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้มาพ้อกันกับตรงกับวันพุธเนาะครับเนาะขึ้น สิบสองค่ำนะครับเดือนสามเอา วันนี้เราก็จะมาแนวทางฮานอยกับแนวทางอ่าลาวพัฒนานะครับวันนี้มีทั้งสองนะครับวันพุธจันทร์พุธศุกร์มีทุกมื้อนะครับเป็นลาวมานำเนาะครับเนาะ เอาก่อนสิมึงก็ครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามมานะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำครับว่าเวลาได้ลงแนวทางมันก็จะได้แจ้งเตือนอยู่หน้าเว็บหน้าเพจของพี่ของน้องนะครับเนาะอยู่ทาง YouTube มันก็จะได้แจ้งเตือนนะครับเนาะ เอา สำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับถือว่าหลุดไปครับอ่าแนวทางการมีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับเอา แนวทางมื้อนี้นะครับเด้อแนวทางมื้อนี้ให้วิ่งลูดไปทางหานะครับมื้อนี้เนาะมื้อนี้ซื้อหยังก็ได้นะครับเนาะให้มีหานะครับเนาะ ส่วนสองตัวนะครับอ่าได้จับออกมาให้นะครับสองตัวก็มีสี่สามครับสี่สามศูนย์หกครับ ศูนย์หกศูนย์ห้านะครับเนาะ ห้าเก้าครับห้าเก้าห้าเจ็ดแล้วก็หกเก้านะครับเนาะ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวมื้อนี้ให้ไปทางสี่ศูนย์หกนะครับเด้อสี่ศูนย์หกกับหนึ่งห้าเก้านะครับหนึ่งห้าเก้า สี่ศูนย์หกเนาะ ส่วนตัวเด่นตัวเด็ดนำมื้อนี้ให้ไปทางศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์ห้าแล้วก็ห้าเก้านะครับเด้อ เอา ส่วนตัวเด่นสามตัวนะครับมื้อนี้ให้ไปทางหนึ่งห้าเก้านะครับหนึ่งห้าเก้าครับเอานี่ก็เป็นแนวทางสูตรแอดคำนวณนะครับผู้ใดมากัดจัดครับผู้ใดขัดกับผ่านนะครับสามารถนำไปพิจารณาได้ถึงฮานอยถึงลาวพัฒนานะครับเนาะ เอา นี่ก็เป็นสูตรแอดคำนวณนะครับผู้ใดมากัดจัดที่เก้าครับผู้ใดขัดกับผ่านนะครับคลิปนี้ย้ำด้วยเก้าครับบ่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับเด้อเอาบ่บอกกับบ่ได้นะครับแล้วก็ฝากช่องทางการวางแนวทางนะครับบ่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับ ช่องย่านาคีบารมีนำโชคนะครับที่ทาง Facebook กับเพจย่านาคีบารมีนำโชคนะครับเอาสามารถติดตามกันได้นะครับอยู่ส่วนไลน์ไลน์นะครับไลน์กลุ่มนะครับก็แอดเบอร์โทรเบอร์นี้เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวแอดจะลิงก์ในกลุ่มให้นะครับ เพราะว่าก่อนลาวพัฒนาออกนะครับแนวทางแอดก็สิได้ส่งแนวทางของลาวไปให้อีก ครั้งหนึ่งนะครับไปพิจารณานำกันเนาะเอาผู้ใดมักตัวใดก็ว่ากันไปนะครับเนาะเอามื้อนี้ก็โชคๆกันมานะครับได้ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเพราะว่าที่เป็นน้อยเพราะว่าที่เป็นลาวนะครับเอาเฮงๆปังๆสุขุสุขคนนะครับ แล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ